สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนสวัสดีเพื่อนเพื่อนชาวเฟซบุ๊กในชาว YouTube ทุกคนนะคะเด้อ มื้อนี้กันอยู่บ้านเหงาเหงาไม่วันฝนตกค่ะ สิมาหาลองเกะร้องเกะร้องเกะเล่นๆเด้อค่ะเนี่ยเนี่ยมันคือเป็นตูดตูด มันเป็นตูดตูด เพื่อนๆยังงงครับว่าตูดตูดเด้อค่ะมันเป็นมันเลื่อนลงอะไรพอดีไม่ได้ใส่ แค่นั้น ลองเพลงเล่นค่ะเพลงสมัยเก่าของนก ของนก พรพนาพรหมลิขิตค่ะเพื่อนๆค่ะยุย <laughs> เจ็บ ก็ต้องทนทำใจ จะทำชะไหน ก็เมื่อใจ มันรัก พระพรหมท่านชี้ ให้รักคนมีแฟนมา อยู่ก็ลำบาก ที่จากก็แสนอาลัย อยาก แล้วก็ยังต้อง ยอม ดังใจถูกล้อมล้อมด้วยความรักไว้ หลายคราวขัดขืนแต่ฝืนชะตาไม่ได้ รักคนหลายใจ เป็นฝ่ายต้องยอมเรื่อยมา ฟ้า ทำไมแกล้งใจอย่างนี้ อีกสักกี่ปี จะมีวิธีฟันฝ่า ทำบุญกี่วัด บาทกี่ข้าวเรานา ถึงจะนำพา รักผ่านปัญหารายทาง เจ็บ ก็ต้องยอมทำใจถึงทานไม่ไหว ก็จะไม่ลารัง เพียงแต่ขอ ให้พระพรหมช่วยบ้าง ลิขิตเส้นทาง ให้ใจเขามีรักเดียวเพลงนี้บ่ได้เขาก็จะของเด้อค่ะแต่ว่านึกอยากร้องเพลงเก่าๆฝึกหัดร้องเพลงเก่าๆกับพี่น้องค่ะ เออว่าเอาซิงกำมันคาราโอเกะ เจ็บ ก็ต้องยอมทำใจ ถึงทานไม่ไหว ก็จะไม่ลาลาง เพียงแต่ขอ ให้พระพรหมช่วยบ้าง ลิขิตเส้นทาง ให้ใจเขามีรักเดียว นี่แหละค่ะพรหมลิขิตบัดนี้ก็เพลงอันนี้เด้อค่ะเด้อบัดนี้ หลับทั้งน้ำตาค่ะ เนาะ หลับทั้งน้ำตาของนกพรพนาวันนี้มาใน มุมของน้องนกกับพี่นกพรพนาค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ย โอ้ เอาดอดวอนวอนร้องเพลงก็ได้โอ้ย ป่านนี้พี่คงกอดคนข้างเคียงส่วนน้องนอนเตียงเดียวดายน้ำตาไหลนอง นี่แหละนะ ชีวิตของตัวสำรอง เกิดมามีแต่เศร้าหมอง นางรองต้องนอนละเมอ ทนช้ำ น้ำตาหลั่งไหลอาบหมอน หนึ่งวันไม่ย้อนสัปดาห์ไม่มาให้เจอ บางครั้ง นึกว่าเป็นทาสบำเลอ คิดมายิ่งเพ้ออยู่ไปเหมือนไรวิญญาณ อนิจจา เกิดมากินน้ำตายซอ เหมือนดังเข็มยอ กลางอกไม่ธรรมดา เกิดเป็นน้อยความดีไม่มีคุณค่า บางคืนกลับมา ไม่พูดไม่จาหลับคลอย ป่านนี้พี่คงกอดคนข้างเคียงส่วนน้องได้เพียง ภาวนาลอยลอย อยากให้เห็นคุณค่าของบ้านหลังน้อย ความหวังเลื่อนลอยคอยเขาหลับทั้งน้ำตาเพลงนี้มอบให้บรรดาผู้ที่มักผัวเขาผู้ที่เป็นน้อยเด้อค่ะเด้อตัวนี้บ่เกี่ยวกับคนร้องเด้อค่ะ ร้องเล่นๆฟินๆค่ะพี่น้องค่ะ พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะแค่นี้แล้วที่มันร้องเพลงใหม่